โรงเรียนบ้านนาเพียง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีบุคลากรสายบริหารจำนวน หนึ่ง คน มีข้าราชการครูจำนวน สาม คน บุคลากรอื่นจำนวน ห้า คน จำนวนนักเรียน หกสิบหก คน ภายใต้การบริหารของนางสาวพิชยภักดิ์ สมปัญญา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาเพียง
เราประสบปัญหาครูไม่ครบชั้น บางชั้นไม่มีครูประจำชั้น ทำให้ต้องสอนควบชั้นเรียน ครูหลายคนสอนไม่ตรงกับวิชาเอกที่เรียนมา ทำให้ต้องใช้ ดี แอล ที วี เข้ามาช่วยในการจัดการเรียนการสอนค่ะ
การสอนแบบควบชั้น ทำให้เด็กบางคนเรียนไม่ทัน บางคนไม่ได้รับการเสริมทักษะอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนจึงต้องมองหาวิธีการใหม่ เพื่อไม่ให้เด็กต้องเสียโอกาสในการเรียนรู้
การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตาม ดี แอล ที วี สำหรับห้องเรียนปฐมวัยของเรานะคะ เนื่องจากห้องเรียนปฐมวัยของเราเป็นการสอนควบชั้น ในระดับชั้นอนุบาลปีที่สองและชั้นอนุบาลปีที่สาม คุณครูจึงนำการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ดี แอล ที วี มาปรับใช้โดยการออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และออกแบบสื่อการเรียนรู้ เพื่อให้ตรงกับเป้าประสงค์ของการเรียนรู้นั้นๆค่ะ
โดยส่วนตัวดิฉันจบเอกวิทยาศาสตร์ ในการจัดการเรียนการสอนในสายชั้นจำเป็นจะต้องสอนทุกรายวิชา จึงต้องอาศัยการจัดการเรียนรู้แบบ ดี แอล ที วี มาช่วยในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อช่วยลดการอธิบาย การออกแบบสื่อกิจกรรม การออกแบบใบงานต่างๆ และในการจัดการเรียนการสอนแบบ ดี แอล ที วี ยังช่วยเปรียบเสมือนในหนึ่งห้องเรียนมีครูผู้สอนสองคน ครูต้นทางช่วยในการอธิบาย และครูปลายทางช่วยในการเสริมและกำกับดูแลเพื่อให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ
โรงเรียนของเรานำ ดี แอล ที วี มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน แต่ว่าไม่ได้เรียนตามตารางที่ออกอากาศ เราจะเป็นการเรียนย้อนหลังรับชมย้อนหลังนะคะ เพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถที่จะรีรันกลับไปดูได้ในช่วงที่นักเรียนไม่เข้าใจ ส่วนตัวของครูผู้สอนเองนะคะ ก็สามารถที่จะไปศึกษาวิดีโอล่วงหน้า ศึกษาสื่อประกอบการสอนล่วงหน้า และก็ใบงานล่วงหน้าให้กับผู้เรียนได้ค่ะ
ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนนะคะทำให้ผู้เรียนเนี่ยได้เข้าถึงคุณภาพของการศึกษา ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาเพิ่มโอกาสให้กับผู้เรียนค่ะ เนื่องจากว่าผู้เรียนเนี่ยได้เรียนกับครูที่มีคุณภาพนะคะ เรียนกับครูต้นทางและมีสื่อที่น่าสนใจ นอกจากนั้นนะคะยังเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้กับผู้เรียนค่ะ คะแนน เอ็น ที ของผู้เรียนก็เพิ่มขึ้นค่ะ
จากการใช้ ดี แอล ที วี มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชา ภาษาไทย คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ ซึ่งไม่ตรงกับวิชาเอกของดิฉัน ส่งผลให้ผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต สูงกว่าระดับประเทศค่ะ
เราภูมิใจค่ะ ถึงแม้จะมีข้อจำกัดด้านบุคลากร แต่จากการใช้ ดี แอล ที วี อย่างต่อเนื่องและจริงจัง ทำให้เด็กของเรามีผลการทดสอบระดับชาติ และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปีค่ะ และโรงเรียนของเราได้รับรางวัลชนะเลิศ โรงเรียนต้นแบบ ดี แอล ที วี ระดับเขตตรวจราชการ และรางวัลเหรียญทองระดับประเทศ
ดี แอล ที วี ก้าวหน้า การศึกษาก้าวไกล จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน คุณค่าดีๆที่ New ดี แอล ที วี เย้!